สปูนตองแปด นี่ไงโดนแล้ว กระสูบแน่นอนครับตัวนี้ กระสูบหนองหานกระสูบหนองหาน กับการตีซ้าย โอ้โห นี่ไงนี่ไงเกี่ยวแหนพันแหนมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห มีไซส์มีไซส์มีไซส์ท่านผู้ชม มีไซส์ กระสูบหนองหาน นั่น ฮึบฮึบฮึบ อ้าย โอ้ใส่สี่ห้าขีด สามสี่ขีดได้อยู่ครับตัวนี้ แก้วแก้วแก้วโอ้โห เกือบหลุดแล้วท่านผู้ชม <laughs> อืม